ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกระบี่ ค่านิยมองค์กรของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกระบี่ องค์กรทันสมัย ใส่ใจบริการ สานต่อนโยบาย สร้างเครือข่ายร่วมพัฒนา วิสัยทัศน์ vision ประชาชนจังหวัดกระบี่ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง รู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลง และดำรงชีวิตอย่างมีความสุข พันธกิจ mission 1. พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ และกระบวนการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ สอดคล้องตามศักยภาพ และความต้องการของผู้เรียน เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ 2. พัฒนาผู้บริหารครูคณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพกรอบคุณวุฒิ มาตรฐานกำหนดตำแหน่ง และจรรยาบรรณวิชาชีพ 3. เสริมสร้างโอกาสให้ประชาชนจังหวัดกระบี่ เข้าถึงบริการทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม และทั่วถึงด้วยรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน 4. ส่งเสริมให้ประชาชนจังหวัดกระบี่ ได้รับการพัฒนาศักยภาพตามพหุปัญญาของผู้เรียน รู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลง สามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุข 5. พัฒนาระบบการบริหารจัดการ ของหน่วยงานทางการศึกษา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และสร้างความเป็นเอกภาพทางการศึกษาของจังหวัดกระบี่ บุคลากรของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกระบี่ประกอบด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ และพนักงานจ้างเหมารวมทั้งสิ้น 32 คน โดยมีนายนันสังชุมดำรงตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัดกระบี่ และนายดนัยรัตน์กาเกษมดำรงตำแหน่งรองศึกษาธิการจังหวัดกระบี่ แบ่งหน่วยงานภายในออกเป็น 8 กลุ่มงาน ดังนี้ 1. กลุ่มนโยบายและแผน 2. กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล 3. กลุ่มบริหารงานบุคคล 4. กลุ่มส่งเสริมการศึกษาเอกชน 5. กลุ่มลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียน 6. กลุ่มพัฒนาการศึกษา 7. กลุ่มอำนวยการ และ 8 หน่วยตรวจสอบภายใน ข้อมูลทางการศึกษา จังหวัดกระบี่มีหน่วยงานจัดการศึกษาทั้งสิ้น 11 หน่วยงาน มีสถานศึกษารวมทั้งสิ้น 521 แห่ง มีครู อาจารย์ บุคลากรสายผู้สอนรวมทั้งสิ้น 5,592 คน และมีนักเรียนนักศึกษารวมทั้งสิ้น 18,688 คน โดยมีหน่วยงานร่วมจัดการศึกษาในพื้นที่จังหวัดกระบี่ดังนี้ 1. สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากระบี่ 2. สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาตรังกระบี่ 3. สังกัดสำนักบริหารการศึกษาพิเศษ 4. สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน 5. สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา 6. สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ 7. สังกัดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ 8. สังกัดกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น 9. สังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา 10. สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 11. สังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์